มาน้องๆครับมาดูในข้อนะครับในข้อที่สองกันนะอันนี้เป็นกลศาสตร์ในส่วนเจ็ดวิชาสามัญต่อกันเลยนะครับในโจทย์บอกอย่างนี้นะน้อง อ่าให้เวลาอ่านโจทย์แป๊บหนึ่งแล้วกันนะอ่านไปอ่านไปอาจจะกด หยุดแล้วก็นั่งอ่านโจทย์ก่อน โจทย์เป็นแบบนี้นะครับน้องลองดูนะ มีลูกบอลลูกนี้เนี่ยตอนแรกปล่อยลงมาบนทางโค้งผิวลื่น แปลว่าระหว่างที่มันลงมาทางโค้งผิวลื่นมันมีแรงเสียดทานไหมครับ ไม่มีเลยถูกป่ะไม่มีแรงเสียดทานเลยที่อยู่ในระหว่างที่มันเกิดการเดินทางนะแต่พอมันเลยจนมาถึงจุด C ตรงนี้ปุ๊บเกิดอะไรขึ้น ทางโค้งหมดทางโค้งหมดเพราะฉะนั้นหลังจากจุด C ปุ๊บมันก็เลยต้องลอยออกไปฟู้แล้วก็เคลื่อนที่เป็นการเคลื่อนที่วิถีอะไร วิถีโค้งโอเคป่ะอันนี้คือลักษณะของโจทย์ข้อนี้นะครับในโจทย์เนี่ยบอกว่าถ้าปล่อยออกมาจนรางโค้งเนี่ยมันมาสุดที่จุด C ซึ่งวัดมุมออกมาตรงนี้นะครับเป็นหกสิบองศาแล้ว จุดยอดนะครับจุดยอดตรงเนี้ย หลังจากที่ลูกบอลลูกนี้เนี่ยมันหลุดออกมาแล้วเคลื่อนที่โค้งเป็นโปรเจกไทล์จุดยอดก็คือจุดที่สูงที่สุดนั่นเองถือว่าจุดที่สูงที่สุดในภาวะตอนหลังเนี่ยมันจะอยู่ใต้ระดับ โอ เอ เท่ากับเท่าไหร่ระดับ โอ เอ ในที่นี้หมายถึงระดับอะไรครับระดับเส้นนี้เลยถือว่า นะเขาอยากจะรู้นะครับว่าจุดยอดเนี้ยมันจะอยู่ใต้ระดับตรงนี้เป็นเท่าไหร่อ่ะถ้าเป็นโจทย์ข้อนี้ทำยังไงครับ ถ้าเป็นโจทย์ข้อนี้ทำยังไงเราอยากได้ระยะไหนเนี่ยไปเน้นหาระยะนั้นเลยน้องเพื่อความไม่งง นะถ้าเราอยากได้ระยะนี้เราก็อ้างได้เลยว่าระยะนี้สมมุติว่าพี่ให้เป็นระยะ h แล้วกัน นะเราอยากรู้ว่าระยะ h ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ นะแต่ในระหว่างที่มันเกิดการเดินทางในโจทย์ข้อนี้นะครับมันจะเป็นการเดินทางที่ตรงนี้ไม่มีแรงเสียดทานแปลว่าไม่มีแรงคอยเสริมหรือต้านการเคลื่อนที่เลยตรงนี้ก็ลอยอิสระถูกป่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นตอนตำแหน่งที่หนึ่งหรือจุด A ตรงนี้พี่มาร์กตำแหน่งแล้วนะตำแหน่งที่หนึ่งคือตรงนี้หรือตอนที่มันวิ่งโค้งลงมาจนจะหลุดใช่ป่ะจนจะหลุดจุด C ตรงนี้นะครับสมมุติว่าพี่ให้เป็นตำแหน่งที่สอง นะหรือตำแหน่งสุดท้ายหลังจากที่มันทำไมครับหลุดออกมาจนถึงจุดยอดตรงนี้เนี่ยเราจะพบว่า นะจุดสุดท้ายจนหลุดออกมาจุดยอดตรงนี้นะครับนะสิ่งที่เราจะพบเนี่ยเราจะพบว่ามันเป็นกรณีที่ไม่มีแรงภายนอกเข้ามากระทำในระหว่างการเคลื่อนที่เลยไม่ว่าเป็นจุดหนึ่งจุดสองหรือไม่ก็จุดที่เท่าไหร่หรือไม่ก็จุดที่สามถูกป่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าหนึ่งหรือสองหรือสามไม่มีแรงภายนอกมากระทำมันจึงเป็นกรณีที่จะต้องเป็นไปตามกฎอนุรักษ์อะไรครับอนุรักษ์พลังงาน ถูกป่ะพลังงานรวมในแต่ละตำแหน่งเนี่ยจะต้องทำไมกันเสมอ จะต้องเท่ากันเท่ากันเสมอนะครับเท่ากันเสมอดังนั้นช้อปปิ้งเลยอยากได้จุดไหนนะถ้าเป็นพี่พี่จะหาหรือพุ่งเป้าเนี่ยไปที่พี่ต้องการก่อนก็คือหนึ่งไปอะไรก่อนหนึ่งไปสามครับถ้าพี่คิดจากหนึ่งไปสาม ถ้าพี่คิดจากหนึ่งไปสามเนี่ยพี่ก็อ้างได้เลยถูกป่ะอ้างได้เลยว่าพลังงานอะไรพลังงานรวมตำแหน่งที่หนึ่งใช่ป่ะพลังงานรวมตำแหน่งที่หนึ่ง นะครับจะต้องเท่ากับพลังงานรวมตำแหน่งที่เท่าไหร่นั่นเอง พลังงานรวมตำแหน่งที่สามแต่ว่าตำแหน่งที่หนึ่งมีอะไรบ้างครับเวลาเราเทียบหนึ่งไปสามเราก็ต้องเทียบระดับอ้างอิงเป็นแบบนี้นะครับน้องนี่ไอจุดที่ต่ำที่สุดเนี่ยเราให้มันเป็นจุดอ้างอิงไปเลย นะเพราะเราคิดจากหนึ่งไปสามโอเคป่ะคิดจากหนึ่งไปสามนะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ย นะตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะได้ว่ามันสูงจากตำแหน่งอ้างอิงเป็นระยะทางเท่าไหร่ ระยะทาง h ถูกป่ะมวลก้อนนี้จึงสูงขึ้นมานะมวลก้อนนี้นะครับที่ถูกปล่อยจากจุด A เนี่ยถูกปล่อยลงมาเนี่ยมันก็เลยสูงจากตำแหน่งอ้างอิงขึ้นไปเป็นระยะทาง h พลังงานศักย์จึงเป็น เอ็ม จี อะไรครับ เอ็ม จี เอช ถูกป่ะแล้วพอมันปล่อยก็แปลว่าความเร็วที่จุดที่หนึ่งมีไหม ไม่มีนะครับเป็นศูนย์แปลว่าพลังงานจลน์ไม่มีครับ พลังงานจลน์ไม่มีส่วนพอมาตำแหน่งที่สามเนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่มีความเร็วนะพอลูกบอลมันมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับความเร็วเนี่ยณจุดสูงสุดของ projectile เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าความเร็วมันจะอยู่ตามแนวอะไร ตามแนวราบถูกป่ะตามแนวราบนะครับแนวดิ่งไม่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจุดที่สามมันก็เลยมีพลังงานจลน์เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง m v สามกำลังสองแล้วถ้าพี่ให้ระดับเส้นปะสีแดงเป็นจุดอ้างอิงก็แปลว่าตรงเนี้ยเราเทียบระหว่างหนึ่งกับสามระหว่างสองจุดนี้ตำแหน่งนี้จึงเป็นตำแหน่งเสมือนว่าเป็นระยะศูนย์เมตรถูกป่ะนะพลังงานศักย์จึงไม่ต้องเขียนนะครับมีแต่พลังงานจลน์ไม่มีพลังงานศักย์ นะเพราะนั้นจากตรงนี้เราก็ตัดแล้วนะครับปาบปาบได้แล้วนะ ได้ออกมาแล้วนะถ้าเราอยากจะหาค่า h h จึงมีค่าเท่าไหร่ครับจึงมีค่าเท่ากับนะตัวนี้ตั้งไว้แล้วเอา g ย้ายไปหารรวมกับสองก็คือออกมาเป็น v สามกำลังสองส่วนด้วยสองอะไรครับส่วนด้วย สอง จี นั่นเอง โอเคป่ะและตัวนี้คือ h คือระยะที่โจทย์เนี่ยต้องการโอเคนะครับ g เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นค่านิดเนื่องจากแรงโน้มถ่วงดังนั้นประเด็นในข้อนี้นะมันจะทำให้เรารู้เลยนะครับว่าเราจะต้องไปหาอะไรครับเราจะต้องไปหา วี สาม โอเคป่ะนะเราจะต้องไปหา วี สาม นะครับนี่คือประเด็นเลยนะน้องที่เวลาน้องทำโจทย์เนี่ยน้องจดเฉลยไปแล้วทำได้แต่เวลาระหว่างทำเนี่ยน้องไม่รู้ว่าจะหาอะไรก่อนหาอะไรหลังจำไว้เลยนะครับพุ่งเป้าไปที่สิ่งที่โจทย์ต้องการก่อนก็คือนี้ โอเคป่ะแล้วถ้าเราต้องการหา วี สาม ทำไงง่ายสุด เออถ้าเราต้องการหาหา วี สาม เราก็ต้องเทียบใช่ป่ะเราก็ต้องเทียบสิเทียบตรงไหนง่ายครับ เทียบหนึ่งไปสองแล้วถ้าน้องมาดูลักษณะ projectile ของตำแหน่งที่สองนะ ถ้าสมมุติว่าวัตถุมันมาอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้เนี่ยความเร็วมันก็จะต้องมีลักษณะเฉียงขึ้นมาเป็นแบบนี้ ถูกป่ะเฉียงขึ้นมาเป็นแบบนี้ถ้าความเร็วมันมีลักษณะเฉียงขึ้นมาเป็นแบบนี้แปลว่าอะไรความเร็วตรงนี้หมายถึงความเร็วตำแหน่งที่ตำแหน่งที่สองถูกป่ะแล้วถ้าเกิดว่าเรามาไล่มุมนะครับน้อง ถ้าเกิดว่าเรามาไล่มุมตรงนี้ตรงนี้มีระยะเป็น R ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมสังเกตนะแล้วถ้าพี่ไล่มุมแบบนี้ นะถ้าตรงนี้นะครับนะมีมุมเป็นหกสิบองศา แปลว่าตรงนี้ต้องเป็นมุมสามสิบถูกป่ะถ้าตรงนี้สามสิบแปลว่าตรงนี้หกสิบ แต่ตรงนี้มันจะต้องออกไปทำไมครับออกไปขนานกับพื้นก็คือตั้งฉากกับเส้นอะไรครับเส้นรัศมีของวงกลมเพราะนั้นจริงๆตรงนี้เป็นมุมฉากนะครับอ่ะถ้าตัวนี้หกสิบตัวนี้ก็ต้องสามสิบ ถูกป่ะแล้วถ้าตัวนี้สามสิบแปลว่ามุมตัวนี้ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ ต้องเป็นหกสิบองศา ไล่ตรงนี้เลย โอเคนะแล้วถ้าเราไล่ตรงนี้เป็นมุมหกสิบองศาเนี่ยถ้าเราหาความเร็ว วี สอง ได้เมื่อไหร่เราอ้างได้เลยว่าอะไรครับ เราอ้างได้เลยว่าณตำแหน่งตรงนี้นะจุดตรงนี้เห็นป่ะตรงนี้คือ วี สอง ที่มันวิ่งขึ้นไปอย่างนี้ แล้วตัวนี้เป็นมุมเท่าไหร่ตัวนี้เป็นมุมหกสิบองศานะเพราะฉะนั้นถ้าพี่แตก วี สอง ตัวนี้เป็นสองแนวนะครับตัวนี้ก็จะต้องเป็น วี สอง cos อะไรครับ cos หกสิบใช่แล้วตัวนี้ก็ต้องเป็น วี สอง อะไร วี สอง sin หกสิบ แต่จากหลักในเรื่อง projectile เนี่ยเราจำได้แล้วใช่ป่ะว่า projectile เนี่ยพอเราแตกความเร็วออกมาเป็นสองแกนนะครับแกนหนึ่งเนี่ยคือแกน y ความเร็วจะเปลี่ยนแต่แกนตามแนวราบความเร็วจะต้องคง คงเดิมนะครับเพราะฉะนั้น วี สอง ที่แตกมาตามแนวราบกับความเร็วตามแนวราบของ วี สาม เนี่ยสุดท้ายแล้วความเร็วตามแนวราบจะต้องคงเดิมคือไม่เปลี่ยนแปลงโอเคป่ะ วี สอง cos หกสิบ จึงเท่ากับ วี สาม แล้วถ้าเราได้ วี สาม เมื่อไหร่เนี่ยเอาไปแทนค่าก็จะตอบทันที นึกออกนะนึกออกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพี่ก็เลยเทียบจากหนึ่งไปอะไรไปเลยเทียบจากหนึ่งไปสองนะครับอ่าคิดจากหนึ่งไปสอง พอพี่ต้องการมุ่งเป้าไปหา v อะไร วี สอง นั่นเองอ่าถ้าเราคิดจากหนึ่งไปสองเป็นไงครับตำแหน่งที่หนึ่งกับตำแหน่งที่สองเราต้องเทียบใหม่แล้วถูกป่ะเทียบระดับอ้างอิงนะเทียบระดับอ้างอิงนะครับพี่ก็ต้องให้ตำแหน่งล่างสุดเนี่ยเป็นระดับอ้างอิงตำแหน่งที่สองแล้วตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ยมันอยู่เหนือขึ้นมาตรงนี้ นะมันอยู่เหนือขึ้นมาตรงนี้เพราะฉะนั้นไอระยะตรงนี้คือระยะความสูงของตำแหน่งที่หนึ่งที่วัดขึ้นมาถ้าตัวนี้เป็น r r แต่ข้อหามุมตัวนี้เป็น r อะไรครับ ตัวนี้เป็น r อะไร r cos หกสิบถูกป่ะ นะตัวนี้จะต้องเป็นระยะ r cos theta เราคิดจากหนึ่งไปสองเอาจุดล่างสุดเป็นตำแหน่งอ้างอิงวัดขึ้นไปก็คือเป็น r cos หกสิบเพราะฉะนั้นนะเราจึงได้แล้วนะครับว่าพลังงานรวมตำแหน่งที่หนึ่งถ้าเทียบกับตำแหน่งที่สอง พลังงานรวมตำแหน่งที่สองนะครับตำแหน่งที่หนึ่งเป็นเท่าไหร่ ความเร็วเป็นศูนย์ไม่มีพลังงานจลน์ส่วนพลังงานศักย์เป็น เอ็ม จี เอช ที่วัดขึ้นมาก็ต้องเป็น เอ็ม จี เอช ในที่นี้ก็คือ r cos หกสิบครับ r cos หกสิบโอเคป่ะมีค่าเท่ากับในสภาวะตอนหลังคือตำแหน่งที่สองเราให้เป็นตำแหน่งล่างสุดในการเปรียบเทียบเพราะฉะนั้นพลังงานศักย์ไม่มีนะครับไม่มีแล้วมีแต่พลังงานจลน์คือเศษหนึ่งส่วนสอง m อะไรครับ เอ็ม วี สอง ยกกำลังสองก็คือค่านี้ได้เลยถูกป่ะความเร็วรวมใช้ค่านั้นได้เลยนะครับเพราะนั้นจากตัวนี้เราก็เลยสามารถตัดตัวนี้ทิ้งปุ๊บปุ๊บออกมาเรียบร้อยแล้วตัวนี้จึงออกมาแล้วนะครับว่า วี สอง นะ วี สอง นะมีค่าเท่ากับตัวนี้คือ g คูณด้วย r นะครับ cos หกสิบคือเศษหนึ่งส่วนสอง นะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง วี สอง ยกกำลังยกกำลังสองอ่ะหนึ่งส่วนสองตัดทิ้งไป โอเคป่ะนะเพราะนั้นเราก็จะได้ วี สอง แล้วนะครับออกมาเป็นเท่าไหร่ วี สอง นะครับที่ออกมาจึงมีค่านะถอด root ครับถอด root ก็จะออกมาเป็น root จี อาร์ โอเคนะ วี สอง ออกมาเป็น root จี อาร์ แล้วถ้าเราอยากได้ วี สาม ก็คือไปเอา วี สอง cos อะไรครับ cos หกสิบ จับแทนค่ากลับเข้าไปข้อนี้จึงตอบแล้วนะครับดังนั้นเราจึงได้ h เท่ากับนะจากที่เป็น วี สาม ใช่ป่ะ วี สาม ยกกำลังสองส่วนด้วย สอง จี นะแต่ วี สาม มันคืออะไรครับมันคือ วี สอง cos หกสิบ นะมันคือ วี สอง cos หกสิบ นะครับนะครับแล้วก็ปิดวงเล็บยกกำลังสองส่วนด้วย สอง จี ถูกป่ะแล้ว วี สอง พี่ก็เอาตัวนี้แทนเข้าไปพี่ทำช้านิดนึงนะครับจะได้ไม่งงนะก็คือเอา root จี อาร์ ใส่เข้าไปนะ cos หกสิบ คือหนึ่งส่วนสองปิดวงเล็บทั้งหมดกำลังสองถูกป่ะส่วนด้วยสองอะไรครับส่วนด้วย สอง จี จบแล้วนะ root จี อาร์ กำลังสองก็คือออกมาเป็น จี อาร์ ส่วนสองใช่ป่ะสองกำลังสองเป็นสี่ถูกไหมนี่ไงเศษหนึ่งส่วนสองกำลังสองเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่แล้วก็หารด้วยอะไรครับหารด้วยตัวล่างก็คือตัวล่างก็หมายถึงตัวนี้นะครับตัวล่างหมายถึงตัวนี้ก็หารด้วยสองอะไรครับ สอง จี โอเคป่ะ G กับ G ตัดกันปุ๊บปุ๊บออกมาเป็น R ส่วนอะไรครับ R ส่วนแปดเป็นคำตอบเพราะฉะนั้นคำตอบจึงตรงกับตัวเลือกข้อที่ข้อที่สองนะครับคำตอบออกมาเป็น R ส่วน R ส่วนแปดได้เลย R ส่วนแปดได้เลยโอเคป่ะนะตัวนี้เราก็พอจะคำนวณได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องนะข้อนี้จะง่ายขึ้นเยอะมากแล้วถ้าต้องการทำให้มันง่ายกว่านี้อีกทำยังไงครับน้องถ้าต้องการทำให้เวลาคำนวณง่ายกว่านี้อีกน้องลองนึกดูนะในตัวเลือกเนี่ยมันมีศูนย์หรือไม่ก็อะไรติด R ไปหมดเลยถูกป่ะอีกวิธีหนึ่งที่พี่ฝากไว้เลยนะครับก็คือให้ระยะรัศมีตัวนี้เป็นหนึ่งไปเลยครับเวลาคิดเลขมามันจะง่ายโอเคป่ะถ้าเราให้รัศมีตรงนี้เป็นหนึ่งไปเลยนะครับให้รัศมีตรงนี้เป็นหนึ่งเนี่ยนะมันก็จะมีถ้า r เป็นหนึ่งก็แทนหนึ่งลงไปคำตอบก็เป็นหนึ่งส่วนแปด หนึ่งส่วนสี่รู้สามส่วนแปดใช่ป่ะตัวนี้ก็จะยิ่งง่ายขึ้นเวลาเราคำนวณนะโจทย์ที่มันติดตัวแปรเยอะๆก็พยายามลดทอนมันนิดนึงแล้วกันนะครับนะแล้วไอ้วิธีที่พี่ทำให้ดูก็จะเป็นวิธีที่ใช้สมการพื้นฐานไม่ต้องใช้สมการอะไรที่เป็นลักษณะสูตรลัดอะไรเลยนะครับนะการคำนวณจึงมีทั้งหมดเนี่ยสามท่อนตรงนี้นึกออกนะครับนะไอ้ท่อนสุดท้ายคือท่อนที่เราใช้ในการคำนวณเพื่อแทนค่าไม่มีอะไรโอเคนะอ้าวเพราะฉะนั้นข้อนี้ผ่านไปนะครับผ่านไปนะครับนะใครงงแนะนำว่าถอยไปฟังใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับจะได้เข้าใจมากขึ้นโอเคครับอ่าเราลองมาดูกันเลยนะถ้าเกิดว่าเป็นกรณีสูตรลัดสูตรลัดสิ่งที่เราต้องทำก็คือเขาถามหาว่าไอระยะไอจุดเนี้ยมันต่ำกว่าระดับนี้เท่าไหร่ถูกป่ะแต่ถ้าเรามองในตอนที่มันเป็นกรณีที่เป็น projectile นะครับน้องไอตรงเนี้ยคือระดับพื้นล่างสุดใช่ป่ะตอนที่ projectile มันเริ่มหลุดออกไปแล้วไอระยะตรงนี้เนี่ยมันจะหมายถึงระยะอะไรนั่นเองครับระยะตรงนี้จะหมายถึงอะไรระยะตามแนวแกน y ที่ขึ้นไปได้ทำไมที่สุด ขึ้นไปได้มากที่สุดถูกป่ะระยะตามแนวแกน y ที่ขึ้นไปได้มากที่สุดนะระยะตรงนี้มันมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับมันก็ต้องขึ้นกับความเร็วที่ตรงนี้ถูกป่ะความเร็วตรงนี้ถ้าสมมุติว่าตรงนี้เนี่ยมันมีความเร็วต้นตรงนี้นะครับเป็นนะเป็น u ก็จะต้องเป็น u กำลังสอง sin กำลังสองเซตาส่วนด้วยสองอะไรครับส่วนด้วย สองจี ถูกป่ะ sin กำลังสองเซตาส่วนด้วย สองจี เซตาคือถ้าตรงนี้หกสิบพี่บอกไปแล้วนะครับตรงนี้ก็คือหกสิบโอเคป่ะเพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยเราหาอะไรได้ละเราหาอะไรได้ละไอเซตาตัวนี้เรารู้ถูกป่ะมีค่าเป็นหกสิบค่า g รู้อยู่แล้วเพราะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ระยะไอส่วนตรงนี้เนี่ยเราต้องหาไอความเร็วณจุด C ถูกป่ะความเร็วณจุด C มาแทนค่านะแล้วพอเราได้ระยะตรงนี้โจทย์อยากได้อะไรครับโจทย์อยากได้ไอระยะสีน้ำเงินตรงนี้แต่เรารู้ระยะรวมทั้งหมดก็คือระยะสีดำตรงนี้ทั้งหมดตัวนี้ถูกป่ะตัวนี้คือ r อะไรครับ r cos หกสิบหรือ r cos theta r cos theta หรือ r ส่วนสองนั่นเองนะขี้เกียจเขียนแล้วนะครับเขียนเป็น r ส่วนสองดีกว่า r ส่วนสองนะเพราะฉะนั้นเราก็จะพบว่าถ้าเราได้ระยะสีแดงเอาดำไปลบแดงจะได้อะไรทันทีได้น้ำเงินทันทีโอเคป่ะเพราะฉะนั้นคำตอบที่โจทย์ต้องการก็คือระยะนี้นะครับระยะ h ตรงนี้จึงมีค่าเท่ากับอะไรครับ r ส่วนสองหรือ r cos theta ก็คือสีดำลบด้วยอะไรลบด้วย s อะไรครับ sy สูงสุดที่เราคำนวณจากสูตรนี้ตัวนี้จะออกมาเป็นคำตอบโอเคป่ะเพราะนั้นเจออย่างนี้ปุ๊บทำไงครับเราก็ไล่ใช่ป่ะไล่จากจุดอะไรไล่จากจุด A ไปจุดจุด C ถือว่าไล่จากจุด A ไปจุด C นะไล่จากจุด A เป็นจุด C แล้วถ้าน้องคนไหนอยากได้ง่ายกว่านั้นอีกทำไงครับแทน r เป็นหนึ่งใช่ป่ะแทน r เป็นหนึ่งไปเลยนะครับแทน r เป็นหนึ่งไปเลยนะหรือไม่ต้องแทนก็ได้อ่าจาก A ไป C เราก็คิดอนุรักษ์อะไรครับอนุรักษ์อะไรอนุรักษ์พลังงานนะอนุรักษ์พลังงานก็คือพลังงานที่จุด A ก็คือเป็น เอ็ม จี อะไรครับสูงขึ้นมาก็คือ r cos หกสิบ หรือ r ส่วนสองถูกป่ะส่วนที่จุด C เนี่ยถือว่าเป็นจุดล่างสุดที่เราเทียบไม่มีพลังงานศักย์แต่มีพลังงานจลน์คือเซนหนึ่งส่วนสอง m อะไรครับ mu ตัวนี้ถูกป่ะ mu ตัวนี้ยกกำลังสองนะเพราะฉะนั้นตัดตัวนี้ทิ้งปั๊บปั๊บออกมาโอเคนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้แล้วนะครับว่านะตัวนี้ตัดทิ้งไปนะ u กำลังสองนะ u กำลังสองจึงเท่ากับ g อะไรครับจึงเท่ากับ gr ถูกป่ะอ่ะเราแทนค่าตรงนี้ลงไปเลย u กำลังสองมีค่าเท่ากับ gr sin กำลังสองใช่ป่ะของมุมมันเท่าไหร่ครับหกสิบองศาส่วนด้วยสองอะไรส่วนด้วย สองจี โอเคป่ะเอาตัวนี้ไปแทนค่าตอบแล้วนะครับนะตัวนี้ปรับให้มันเป็นรูปอย่างง่ายหน่อยดีกว่านะ g กับ g ตัดกันไปใช่ป่ะ g กับ g ตัดกันไป sin หกสิบคือเท่าไหร่ sin หกสิบคือเท่าไหร่รู้สามส่วนรู้สามส่วนสองถูกป่ะ sin หกสิบคือรู้สามส่วนสองยกกำลังสองก็ออกมาเป็นสามส่วนเลยครับสามส่วนสี่ก็คือ สามอาร์ ใช่ป่ะ r คูณด้วยสามส่วนด้วยส่วนด้วยสี่หารด้วย สองอยู่ข้างล่างก็คือ สาม อาร์ ส่วนอะไรนั่นเอง สาม อาร์ ส่วนแปดอ่ะจับแทนค่าเลยนะครับ r ส่วนสองลบ สาม อาร์ ส่วนลบ สาม อาร์ ส่วนแปด สาม อาร์ ส่วนแปดก็คือเท่าไหร่ครับ r ส่วนสองมันคือ r ส่วนสองมันคือ สี่ อาร์ ส่วนแปดถูกป่ะมันคือ สี่ อาร์ ส่วนแปด ลบด้วย สาม อาร์ ส่วนส่วนแปดคำตอบก็เลยออกมาเป็น r ส่วนอะไร r ส่วนแปดตรงกับคำตอบข้อ ข้อสองได้เลย ตรงกับคำตอบข้อสองได้เลยโอเคนะอันนี้คือสำหรับคนที่ไม่ไหวจริงๆนะก็อาจจะจำสมการไว้นิดนึงนะครับว่า projectile เนี่ยกรณีที่จากจุดเริ่มต้นแล้วขึ้นไปจนถึงจุดที่สูงที่สุดเนี่ยระยะตรงนี้ก็คือ u กำลังสอง sin กำลังสองเซตาส่วนสองส่วน สอง จี ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับคำตอบก็จะออกมาเหมือนกันอ่ะทิ้งไว้ให้นิดนึงแล้วกันนะครับรองรับทุกรูปแบบไว้แล้วเลือกใช้กันเอาเองนะครับน้องโอเคครับ